สวัสดีจ้า มื้อนี้พาฝรั่งมาช้อปปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ มาช้อปปิ้งโลตัส มาซื้อของกินของใช้ ลาวสิมาซื้อหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่แล้วก็หอมแดง ซื้อไข่ไก่ ซื้อหลายอันหลายอย่างอยู่พี่น้อง ฝรั่งมาเที่ยว มานำหลาน มานำแฟนเพิ่น แฟนเพิ่นก็คือหลานยายส้ม เพิ่นก็พากันมา อันนี้ก็สิเป็นโซนของอาหารสด มาโซนของอาหารสดนะจ๊ะ ย่างหาเบิ่ง เลือกเบิ่งว่าสิเอาอิหยังดี ทางนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เฟรชฟู้ด เป็นโซนเฟรชฟู้ดนั่นล่ะ ก็มาย่างเบิ่งย่างเลาะพี่น้องเอ้ย พุ้นหลายโพดของสด หมูนี่ โซนหมู หมู โซนหมู ฝรั่งเขากินบ่คือเฮาเนาะ เพิ่นอยากกินหยังก็เพิ่นเลือกเอา ยายส้มก็ย่างมาทางพี้ละบาดนี้ ย่างมาเลาะเบิ่งของ โน่นนี่นั่นหลายโพด หากาแฟ ยายส้มมาหากาแฟ แต่ยังไม่เจอสักที เพราะว่าบ่ได้มาโดนแล้ว บ่ได้มาเที่ยวห้างโดนแล้ว บ่รู้ว่าเขาจัดอยู่ล็อกใหม่หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวไปถามอันพนักงานเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวเขาก็สิบอกเฮาดอกว่าอยู่โซนใดเนาะ ย่างไป ย่างไป ย่างหาเด้เดี๋ยวนี้ อันนี้อะไรนะ ช็อกโกแลตเด้อ นี่ก้อนกลมๆ เหลืองๆ นี่ ใครจะเอาเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะ โอ้ย ของหลายแฮง ใกล้จะปีใหม่แล้ว ใกล้จะ แล้วก็คริสต์มาสนี่ เขาเจ้าก็จัดต้นคริสต์มาส จัดตกแต่ง <coughs> ห้างก็สวยนะ แล้วก็น่าเดิน บ่พ้อจักเทื่อกาแฟข้อย จักอยู่ล็อกใดบุ จักอยู่ล็อกใด ข้อยก็ย่างจนวินอยู่นี่ ย่าง เอ้า อันนี้ก็น้ำมันพืช บ่แม่นอีก ข้อยเลาะจนวิน หากาแฟนี่ บ่เห็นจักเทื่อ หาจนวิน ย่างจนวินพี่น้อง ความที่เราบ่ได้มาย่างห้างโดน เดี๋ยวพนักงานเขาบอกว่าอยู่พู้นพะนะ อยู่ล็อกพู้น นั่นนี่เขาชี้บอกอยู่นั่น เออ นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว ไหนหนอยี่ห้อที่เราต้องการ หา ถามบักหล้าเบิ่งก่อน เขาช่องอยู่ทางใด ถามบักหล้าเบิ่ง หล้าละ กาแฟเขาช่องสีน้ำตาล มีบ่ ยายกินนั่น เขาช่องสีน้ำตาลแหม อันนี้อะไรอะ ทองๆ เนี่ย คาปูชิโน่ โอ้ย ข้อยคือบ่มักแท้เนาะนี่ พนักงานว่ามีแต่แบบนี้พะนะ ซองสีน้ำตาลมีแต่แบบนี้ล่ะแม่ ว่าซั่น โอ้ย แม่คือบ่มักแท้ คาปูชิโน่ตัวนี้ มันเป็นรสอันคาปูชิโน่ เวลาเฮาชงแล้วมันก็สิเป็นอันนั้นหลายๆ นะ เป็นฟองหลายๆ ยายสมบ่มัก เป็นหวัดเด้ข้อยก็ได้ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง ยายสมก็ดูแลอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นเนาะ ฮอดยามมันเป็นมันก็เป็น ห้ามหยังห้ามได้ ห้ามบ่ให้เป็นไข้มันห้ามบ่ได้ดอก เราก็เดินต่อไป ได้กาแฟแล้ว ย่างชมของชมอันนี้ เผื่อมีของถูกใจเราก็หยิบใส่รถเข็น หยิบใส่ไปเลยจ้ะ รถเข็นเนี่ย รถเข็นให้ฝรั่ง ให้ฝรั่งอันยู้ <laughs> โอ้ย ข้อยเอาอันยี่ห้อเขามาโชว์กล้องจั่งซี้ ข้อยเอายี่ห้อเขามาโชว์กล้องจั่งซี้ มันสิเป็นหยังบ่นี่ โอ้ยเนาะ หาเรื่องอีกแล้ว ยายสม ไป พาฝรั่งเดินไป เราก็เดินนำก้น ลักถ่ายคลิปเขาด้วย <laughs> ยายสมลักถ่าย ลักถ่ายไปด้วยเลย ลักถ่ายเซลฟี่แล้ว เพิ่นว่าแม่ใหญ่สมอันเบิ่งแต่โทรศัพท์ เพิ่นว่า เพิ่นบอกเมียเพิ่น เมียเพิ่นเลยบอกว่า ยายส้มเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว เขาก็ต้องทำคลิปถ่ายวิดีโอ ว่าซั่น เมียเพิ่นบอก ยายส้มเขาได้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว เขาก็ต้องเอาถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปลง แฟนเพิ่นก็เลยเข้าใจว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ เพิ่นเด้ <laughs> ฝรั่งก็ได้ ฝรั่งก็ฮู้จักเด้ ตอนแรกลาวบ่ฮู้เนาะ เพิ่นก็เห็นเฮาย่าง เฮาก็โพสต์ แล้วเฮาก็พิมพ์นู่นนี่นั่น แล้วก็เทิงย่างเทิงพิมพ์เนาะ ถ่ายมาแล้วก็มาลงมาโพสต์ เพิ่นว่าส้มๆ มาเบิ่งแต่โทรศัพท์ว่าซั่นว่า นี่ๆๆ เดินอยู่ เดินอยู่กะเบิ่ง นี่ๆๆ จั่งซี้ล่ะนะ ลาวสอนคือเด้ ลาวสอนคือ <coughs> จะหาเอาอันใหญ่ๆ บิ๊กๆ มันบ่มี ลาวมักซื้อของอันใหญ่ๆ ตั๊วฝรั่ง เขาไม่ชอบของน้อยๆ เด้ เวลาซื้ออะไรเขาบอกเอาใหญ่สุดไปเลย แล้วเวลานั้นก็ได้ใช้โดนๆ เนาะ บ่ต้องซื้อบ่อย เขาว่าจั่งซี้ เขาว่าของบ้านเฮาถูกถูก ตู้เย็นบักใหญ่ 10,000 กว่าบาท 14,000 แบบใหญ่มากเลยอะ ถูกอีหลี ถ้าบ้านเพิ่นนี่ ว้าย แพง เกือบเป็นแสนพุ้นน่ะ โอ้ย อย่าว่ากันเด้อ เป็นหวัด หลานข่อยเด้ หลานสาวข่อย งามบ่พี่น้อง ผู้น้อยๆ หนึ่ง บ่สมผัวเด้ ผัวบักใหญ่หนึ่ง บ่สมนี่หมายถึงว่าลาวผู้น้อย บ่บาลานซ์กันซั่นเด้ บ่บาลานซ์กับตาโลน ตาโลนลาวผู้ใหญ่ สูง 2 เมตร 2 เมตรจุด 5 เซนพุ้นแหล้ว ความสูงของเพิ่น ลาวเว้าเรื่องอันยี่ห้อกระดาษ เอาไปใส่ในห้องน้ำ ลาวก็จ่มติมาบ้านมีแต่แนวอันฮ้างๆ มาหาซื้อของไปซ่อมไปแซมเนาะ ห้องน้ำ สายฉีดดากแล้วฉีดบ่ได้ อันต้องเปลี่ยนหัวใหม่ ต้องเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ <coughs> หาช่างก็ยากเนาะ ขี้คร้านหา ไปเดินชมต่อ เขาจะไปดูไอ้นั่น ผ้าเช็ดตัว <coughs> เขาเห็นอันแอลกอฮอล์บ้านเฮา ก็ว่ามันถูก อิหยังก็เลยนี่ บรั่นดีหรืออิหยังบุ เขาว่ามันถูก คู่หนึ่ง 600 กว่าบาท เขาเจ้าว่ามันถูก บ้านเฮา ของบ้านเฮาถูก แต่สำหรับคนไทยเรามันก็แพง มันก็แพงเด้ สำหรับฝรั่งเขาบอกว่ามันถูกดี <coughs> โอ้ย เทิงเป็นหวัด ไปเดินต่อไปดูผ้าเช็ดตัว เขาจะเอาผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวก็ต้อง